คือตอนที่มาจากบ้านเนี่ยมาโรงพยาบาล ก็ไม่รู้ตัวแล้วตอนนั้น
คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นอะไรครับ
ลำไส้บิด
อ๋อ
เขาเขาตัดลำไส้เนี่ยผ่าลำไส้ลูกเขาบอกว่าป่วยอยู่สามเดือนนอนคว่ำมาแล้วก็เสร็จพอเริ่มฟื้นดีขึ้นหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยเขาเลยเอามาไว้ที่นี่เขาบอกว่าที่บ้านไม่มีคนดูลูกเขยกับลูกสาวเนี่ยแล้วก็หลานเขาเลยว่าตรงนี้เขาใกล้แล้วเขาดูแลเนี่ยง่ายเขามาหาง่ายก็นอนอยู่เนี่ยปีกว่า
อืม
หมอตั้มก็โทรถาม หมอตั้มก็โทรมาให้กำลังใจหมอก็ห่วง ก็เป็นกำลังใจสำหรับเรา
อืม
ก็ดีมาตามลำดับ ไปตรวจหมอก็ทีนี้ก็จะไม่ค่อยเป็นไรแล้วเขาก็ค่อยๆตามสเต็ปมาอยู่นี่ก็ทั้งน้องๆนี่เขาก็ทำแผลให้ดูแลอย่างเงี้ยอย่างดีเนี่ยเนี่ยข้อเจาะ ให้อยู่ตั้งหลายเดือนนะเจาะจนว่าโอ้ยไม่เรียกว่าจะเอาออกตั้งหลายทีนะเมื่อก่อนใส่ไปท่อใหญ่ต้องมาท่อกลางท่อเล็กแต่ละท่อนี่ก็ตั้งหลายเดือนแล้วกว่าจะปิดจ็อบอันนี้ได้นี่แล้วก็ต้องพอเสร็จปุ๊บแล้วก็รูต้องให้รูตามรูแบบเหลือนิดเดียวแต่ตอนนี้เหลืออยู่นิดหนึ่ง แต่คุณหมอบอกไม่เป็นไรแล้วก็หายมาตามสเต็ปแล้วก็มาก็ถอดไอ้เนี่ยสายอาหารเนี่ยแล้วก็ไปเริ่มฝึกเดินเท้ามาเราเดินนะเขาก็ประคองกันเราบางทีเราเซมั่งอะไรมั่งจังหวะบางทีเรายก walker บางทีแบบจะติดติดมั่งอะไรเงี้ยออกโน่นออกนี่นะ แบ่งแขนมั่งอย่างนี้ลำเนี่ยสลับตามที่เขาบอก ลำไปอะไรไป น้องพวกนี้ก็ ยกแขนยกขานะลุง พ่อโน้นนี่ เราพยายามทำต้องฝืน เราพยายามทำให้ครบตามที่เขาสอนสอนมา เขาบอกเดี๋ยวเตรียมกลับได้แล้วเดี๋ยวถ้าพ่อได้ขามาเดี๋ยวว่ากันอีกที